G.L.C. 2 2 0สดีเครื่องดีเซลเฟสลิปนะครับวันนี้อยู่ที่ AB รถเนี่ยมือเดียวนะครับเรียมเรียมสีดำดูดูจากโรงงานนะมันจะไม่ดำซะทีเดียวนะมาดูดิมันก็เป็นเทาเทานะเทาดำสีมันเป็นแนวใหม่เดี๋ยวนี้เขาก็พยายามผสมผสานให้มันมีความไม่น่าเบื่อนะครับแล้วก็ไฟแบบนี้นะครับรุ่นใหม่แล้ว LEDPerformanceHighPerformance น,นะครับอย่าไปดูรายละเอียดนะครับในคลิปเต็มๆนะครับดูให้จบแล้วถ้าชอบใจโอนจองได้เลยครับดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ อ่ n G L C สองสองศูนย์ีนะครับมาดูเต็มระบบกันหน่อยนะครับประจังหน้าใหม่ไฟหน้าใหม่นะครับแบบนี้เลยนะครับล้อลายใหม่นะครับลวดลาย คมสันวาต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนจากโฉมเดิมมากๆานะครับเพราะว่าดูจากคิ้วฝากระโปรงอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมเลยแทบจะเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่ากระจังหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่โลโก้อะไรต่างๆครับเปลี่ยนจากตัวเดิมคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับคิ้วรอยอะไรที่มันจะทําให้รู้สึกว่าบาดเจ็บหนักๆเลยนะครับเพราะว่าคันนี้สมบูรณ์นะครับต่างไม่มีแตกไม่มีหักนะครับสวยมากๆนะครับไฟหน้าสองข้างเข้ากันไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนนะครับฟิตเมนต์สวยงามนะครับล่อง ฝาโปรงนะครับแก้มนะครับเสา A นะครับแล้วก็ช่องว่างของประตูนะครับสวยนะครับอ่ะมาดูลายล้อกันหน่อยล้อนะครับขอบสินะครับลายแบบว่าออฟโรดจะเป็นลายแบบนี้นะครับห้าก้านสวยนะครับไม่ด้อยนะครับยางปีออกมายีปลายปีนะครับใช้ได้สักปีครึ่งนะครับก็วิ่งได้สัก20,000 20,000โลสบายๆนะครับใช้บันไดมีมาให้รุ่นนี้นะครับกระจกนะครับพับออโต้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับรุ่นนี้ไม่มีสมาร์ทเอนทรีมาให้นะครับแหลกหลังคาบนนะครับคิ้วโครเมียมต่างๆนะครับ คิ้วรีดน้ำเป็นโครเมียมหมดนะฮะแบบนี้เลยนะครับสวยนะครับแหลกอะไรต่างๆสวยนะครับัาคมเว้านะครับสังเกตดูสวยนะครับฟิตเมนต์ดีรถบางเดิมนะครับแบบนี้เคาะให้ดูนะครับเหมือนนะบางๆนะนี่เป็นไงซุ้มลงซุ้มล้อสวยนะครับนี่ดูล้อหลังสเปคเดียวกันนะครับ2 3 5ส0นะครับล้อหลังล้อล้อหน้าล้อหลังขอบ18เหมือนกันนะฮะมาดูด้านหลังกันหน่อยไฟท้ายโฉมใหม่แบบนี้ LED รอบวง ออกแบบใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยไฟเบรกไฟถอยนะครับเวลาแสดงฝนออกมาคมสวยนะครับไม่แยงตาถือว่าออกแบบได้ดีเลยนะครับโลโก้แบบนี้ GLC 200D น,นี่รุ่นใหม่นะครับเครื่องยนต์จะเป็นรุ่นใหม่พัฒนาแล้วนะนะฮะด้านหลังอะไรออกแบบต่างๆไฟดวงนี้3สวยไม่มีตากแดดนะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็ยังนิ่มมืออยู่สวยนะครับดีตรวจสอบให้รายละเอียดบัรชนล่างนะครับออฟโรด มีทับทิมแบบนี้นะฮะแล้วก็ปาร์คเซนเซอร์6จุดกล้องมองหลังสองหลังมีให้รุ่นออฟโรดนะครับตัวนี้จะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับต้องใช้มือดึงนะครับแบบนี้เลยครับโครงสร้างสวยนะครับด้านหลังนะครับโชคดันฝาก็ยังดีครับไม่ต้องเปลี่ยนยังดันตัวสมบูรณ์นะครับด้านหลังม่านนะครับตัวนี้ทํามาอย่างดีนะครับสวยงามนะครับทำมาแบบม่านบางตาแบบนี้ ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็เบาะนะครับใครต้องการใช้พื้นที่นะครับใครต้องการใช้พื er ้นที่ก็สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับดูแลง่ายนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับที่ไว้เปิดเบาะหลังนะครับตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะครับเห็นไหมฮะก็เวลากดนะครับมนดึงปุ๊บตัวเบาไปเลยสปริงมีนะครับใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าบริหารพื้นที่ได้คุ้มค่านะครับใครที่แบบต้องการใช้รถคันเดียวแล้วใช้ให้คุ้ม รถ5ประตูแบบนี้ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์มากๆนะครับไปดูโครงสร้างรอบคันกันหน่อยครับก่อนที่ไปดูภายในยครับ you Listen, that shit is all fixing Cause you hold the power you're as long as you're dreaming to make it There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Hopefully oh, you fucking fight back Hopefully oh, you fucking fight back รุ่นนี้นี่แอร์เย็นจนหนาวนะอ่ะมาเริ่มต้นที่แผงประตูด้านข้างกันก่อนตัวออฟโรดจะตัดออปชันเรื่องของการเมมโมรีก่อนผมว่ามันไม่จําเป็นหรอกนะครับก็ก็คิดว่าจําเป็นมีคนในบ้านหลายๆคนก็ใส่มานะครับแต่ว่าถามว่าขาดไหมก็ไม่ได้ขาดนะปุ่มปลดล็อกปลดล็อกอยู่ตรงนี้วางตาแหน่งได้ดีนะครับอาจจะมีพังพลาดมือไปโดนอะไรนี้นก็แต่ว่าโดยรวมเนี่ยนะฮะก็อยู่ในจุดที่ไม่น่าจะพลาดหรอกมันก็เข้าไปอยู่ข้างในดีนะครับปุ่มเปิมไรยสวยนะครับปุ่มล็อกอ่ะมาพวงมาลัยกันหน่อยพวงมาลัยสวย มีมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งคูดคอนโทรลมีให้นะครับแล้วก็่าเป็นแทชแพดเล็กๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสามารถควบคุมหน้าจอได้เลยปุ่มโฟมอะไรต่างๆครับควบคุมคอนโทรลง่ายนะที่ผมควบคุมจากตรงพงมาลัยด้าน่าด้าน,าานฝั่งซ้ายนะครับสังเกตจอนะเนี่ยดูดนะ ลเื่อนแล้วก็คือแสดงผลค่อนข้างดีเลยนะครับอันนี้หมดนะครับปรับสีใส่ได้นะครับความสว่างอะไรต่างๆนะครับตั้งได้เลยนะครับเลือกแบบความสว่างเฉพาะโซนก็ได้นะครับความสว่างนะครับปรับได้หมดนะครับเนะนะครับหรือว่าจะเป็นแบบสัมผัสนะครับก็เราไม่ถนัดก็สัมผัสได้นะครับมันรู้สึกร้อนไปปรับมานะครับแบบหลากสีก็ได้นะครับทําเป็นแบบอะไรก็ได้นะครับ การต้อนรับอะไรต่างๆปรับเอาเลยตามที่ชอบนะครับตามที่ชอบนะครับข้อมูลลบอะไรก็มีให้นะครับเข็นมาไอ้น้ำมันยังไงค่าเฉลี่ยดูดิ20ลิตรต่อ100กิโลประหยัดนะประหยัดนะ20ลิตรต่อ100กิโลตอนนี้กิโลอา่าลิตรหนึ่งเท่าไหร่40บาท ใช่ป่ะเอ้ยดีเซลถูกกว่านั้นนี่ดีเซล30กว่าบาทใช่ไหมสามสิกว่าบาทนะก็3 2 6 6 0 0 6 0 0บาทวิ่งได้ร้อยร้อยกิโลผมไม่ได้เอาเครื่องวัดมาเป๊ะเ,เ,เอาภาษาที่เข้าใจแล้วกันจะด่าอะไรก็หนา <c oughs> อา่อ่ะปุ่มโฮมอะไรกดอ่ะให้ดูประมาณนี้แล้วกันอยากรู้เยอะว่นนี้ต้องซื้อไปทําเองซื้อไปเล่นเองนะครับนี่กล้องติดมาจากสูงเบนซ์กล้องหน้ากล้องหลังแพงนะหลายหมื่นตัวนีในะ้ให้ไปเลยนะครับให้ไปเลยนะครับเจ้าของเก่า เอาถอดมาให้ใส่มาให้นะครับให้ไปเลยนะครับอ่ะภายในประมาณนี้สวยนะครับเท็กซเจอร์อะไรต่างๆสวยเบาดูไม่้มําไม่โซมลายเดิมจากเบนซ์แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องหน่อยปะช่วงนี้อากาศสบายๆนะไม่ร้อนมากแต่ว่าแสงอะไรอาจจะไม่สวยมากเพราะว่าเราไม่มีสตูดิโอนะเราไม่มีสตูดิโอเราไม่ต้องไปบวก ให้ลูกค้าแพงขึ้นนะขายกันข้างัางางางนนนนี่แหละกับลดเราคุณภาพขึ้นห้างยังไม่ได้ล้างนะบอกก่อนไปมงไปไม้รถนี่เพิ่งเอามาเลยต้องรีวิวก่อนเพราะอะไรรู้ป่ะเซลล์ขายเร็วยังไม่ได้ล้างเลยนะครับคิวล้างยาวมากช่วงนี้ขายดีต้องบอกก่อนว่าผมขายดีนะอ่าในระบบแอร์เย็นพอ aw, ป่ะเย็นพอไหมจำชําแบบนี้เลยนะยังไม่ได้ล้างให้ดูแบบนี้แหละเรียวๆเลยอ่าเนี่ยอย่าไปหาว่าบิวทําส่งน้าสีอะไรเก็บงานมาเนี่ยเดิมๆต้องแบบนี้ให้ดูเคลอะแต่เดี๋ยวผมล้างแล้วปิงจริง ใหม่จริงๆเพราะว่าผมล้างทุกจุดรู้อยู่นะครับนี่สวยๆแบบนี้เพิื่งยนต์ เ็วสภาพสวยๆแบบนี้คันเดียวคุ้มนะครับ1นึ่งล้บาทผมมี2คันนะให้ดูคันนี้นิดนึงดกป้องแทนมาหน่อยคันนี้เป็นตัว AMG นะคันนี้เป็นตัว AMG ปียีตัว21เอาไป1859งแปดห้านะหนึ่คันนู้นนะครับรายละเอียดลงไว้เรียบร้อยแล้ว1599ต่างกันประมาณ3ามแสนชอบคันไหนเลือกเอานะครับโทรมาพร้อมจบทุกเงื่อนไขนะจ๊ะ